เป็นเวลา1เดือนแล้วผมที่ Samsung Galaxy S24 Ultra ได้เปิดตัวออกมานะครับ ผมได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ได้ใช้ในหลากหลายอย่างแล้วก็ต้องบอกว่าน้องคนนี้เนี่ยก็ยังสร้างความประทับใจให้ผมได้อยู่เลยครับ ยิ่งปกติผมใช้แบรนด์ผลไม้อยู่เนี่ยบอกเลยว่า Galaxy S24 Ultra ตัวนี้เนี่ยเปิดโลกผมมากจริงๆ เพราะสนุกกับการที่ได้ใช้มือถือที่มันดูใหญ่ขึ้น แล้วก็ดูเท่มากขึ้น ได้สัมผัสขอบไทเทเนียมอะไรต่างๆ แล้วมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันเข้ากับมือเรามากขึ้น แล้วก็สนุกกับการที่ได้ใช้จอสวย กล้องชัดนะผมแล้วกล้องมีหลายมิติ หรือแม้แต่การใช้งานข้างในที่มันมีประสิทธิภาพที่มันลื่นสบายปื๊ดปื๊ดนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเพิ่มเติมว่า หลังจากเปิดตัวไป 1 เดือนแล้วเนี่ยการใช้งานเป็นยังไงบ้างจากที่เคยลองใช้มา มีสิ่งใดที่ยังชอบและสิ่งใดที่ไม่ชอบบ้างนะครับอย่างแรกผมขอพูดถึงเรื่องนี้ก่อนเลยนะสำหรับใครที่อาจจะไม่อยากรอนาน แล้วก็อยากรู้ว่าซื้อ S24 Ultra ไปใช้ดีหรือเปล่า ผมขอพูดในฐานะคนที่เปลี่ยนจากแบรนด์ผลไม้มาใช้ Samsung Galaxy S24 Ultra นี้นะครับ เบื้องต้นขอบอกว่า Samsung Galaxy S24 Ultra ตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่ทรงประสิทธิภาพอีกเครื่องหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องจอที่สวยสว่างคมชัดนะครับ เรื่องการใช้งานแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้นาน ไม่จำเป็นต้องชาร์จบ่อยๆ ใช้งาน 1 วันโดยไม่ต้องพกสายชาร์จ power bank ได้เลย พร้อมกล้องที่คุณภาพทั้งเรื่องของภาพนิ่ง และวิดีโอที่ถ่ายได้สวยเลย แถมยังมี S Pen ที่สามารถใช้งานได้สะดวกต่อการเขียน การตุ้งรูป การใช้งานพื้นฐานที่เราเคยใช้กันมาในมือถือทั่วๆไปเนี่ย เครื่องนี้เนี่ยมันให้ประสิทธิภาพเรามาเต็มๆแน่นอนครับ แถมยังมีเรื่องของ Galaxy AI ที่เพิ่มเข้ามาทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มประสบการณ์การใช้งานมือถือเข้าไปอีกนะครับ ถือว่าเป็นมือถือที่ใครตัดสินใจอยากมาใช้ S24 Ultra เนี่ยจะเป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่ทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนเลยครับ อันนี้เป็นข้อมูลภาพรวมที่ได้ลองใช้มาแล้ว แล้วก็อยากบอกต่อให้กับทุกคนว่าถ้าตัดสินใจจะซื้อเนี่ยซื้อดีไหมนะผมก็ลองดูก่อนได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของภายในกันมากดีกว่าว่าเจาะลึกไปใน detail ใน part แต่ละ part ว่าเราชอบเรื่องไหนบ้าง เราไม่ชอบเรื่องไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ผมขอเริ่มจากเรื่องที่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ก่อนนะครับ เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของลำโพงนะครับ จริงๆคุณภาพเสียงเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร คุณภาพเสียงก็อยู่ในระดับที่โอเคนะผมอาจจะไม่ได้หนักไปทางเบสขนาดนั้นอาจจะมีเสียงใสๆมากกว่า ถึงเราจะสามารถเปิด WS Mode เพิ่มขึ้นได้เนี่ยมันก็ยังรู้สึกไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่จุดลำโพงที่ผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เนี่ยคือสำหรับผมเนี่ยผมชอบจับเล่นมือขวาแบบนี้ครับแล้วก็จุดลำโพงอ่ะมันอยู่ตรงนี้ทุกคน แล้วผมไม่รู้ยังไงว่าสรีระการวางมือของผมเนี่ยผมจะชอบเอามือเนี่ยไปโดนลำโพงนะครับแล้วมือมันจะปิดลำโพงอยู่อย่างเนี้ยแล้วบางทีเล่นไปเรื่อยๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันอุ้ยอ๋อมือเราปิดอยู่ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆเลยนะในการจับสรีระการจับรูปแบบการจับมือถือเนาะแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่กวนใจผมอยู่เหมือนกันว่าทำไมผมใช้รุ่นอื่นที่มันมีลำโพงอยู่ข้างใต้เหมือนกันทำไมมือผมเนี่ยถึงไม่โดนลำโพง แต่ว่าตัวนี้ทำไมมือผมแบบเวลาวางแบบนี้แล้วมันไปโดนลำโพงทุกทีเลย เรื่องที่ 2 คือเรื่องกล้องนะผมคือคุณภาพกล้องความชัดต่างๆเนี่ยมันสวยจริงนะครับแต่ด้วยความที่มันมีชุดเลนส์หลายตัว เวลาเราถ่ายวิดีโอแล้วเราค่อยๆซูมเข้าไปเนี่ยมันจะเห็นเลยนะครับผมว่ามันจะมีช่วงกระตุกที่เปลี่ยนเลนส์อยู่ บางทีมันก็ทำให้รู้สึกนอยรำคาญใจเหมือนกันนะทุกคนว่าแบบเวลาถ่ายภาพมาหรือว่าถ่ายวิดีโอที่ซูมเข้าไปแล้วมันกระตุกครับแต่อีกมุมผมก็มองว่าแลกกับการที่ได้กล้องคุณภาพสูงเนี่ยบางทีเราอยู่จุดๆเดิม แต่ว่าเราถ่ายอะไรได้ระยะไกลขึ้นเนี่ยผมก็อาจจะแทนกันได้เนาะบางที ก็อาจจะมีบ้างที่ ไม่ต้องถ่ายวิดีโอที่เป็นซูมนะครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็อาจจะมีบางครั้งที่ใช้แบบว่าถ่าย story IG อะไรเงี้ยแล้วเปลี่ยนเลนส์ซูมเข้าไปเรื่อยๆแล้วแบบมันกระตุกอะไรเงี้ยก็ ถือว่าโอเคอยู่มั้งต่อมาก็มาพูดถึงเรื่องที่ชอบต่อกันเลยแล้วก็ขอพูดเรื่องต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยก็คือเรื่องกล้องเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ชอบอย่างเดียวแล้วผมเรื่องที่ชอบก็คือมีเหมือนกันพูดถึงเรื่องกล้องเนี่ยนี่เป็นกล้องมือถือเครื่องหนึ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับกับกล้องความละเอียดสูงสุดที่200ล้านพิกเซลกับการถ่ายวิดีโอ 8K ได้เลนส์ซูมที่ให้มาเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับเปลี่ยนมุมมองการถ่ายรูปของผมได้เยอะเลยคือจะชอบมากเวลาไปถ่ายอะไรข้างนอกแล้วไม่ต้องเข้าใกล้แล้วก็ใช้ S24 Ultra ตัวนี้เนี่ยซูมเข้าไปแทนแล้วก็ยังได้ภาพที่มีความละเอียดสูงอยู่อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเก็บภาพได้มิติใหม่ๆได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เรื่องของการซูมต่างๆที่มันสามารถซูมได้ไกลขึ้น 3 50 ที่มันยังไม่เสียความละเอียดอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นกล้องที่มันจะช่วยชีวิตในการทำงานของผมได้เยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็เวลาเราถ่ายคอนเทนต์ต่างๆมันได้มุมมองมันได้มิติอะไรใหม่ๆโดยที่อยู่แค่ที่เดิมแต่ว่าเราได้รูปแบบได้กล้องได้อะไรสวยๆใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้นะครับและเรื่องความละเอียดเนี่ยคือมันได้คมชัดจริงๆเนาะทุกคนจะเห็นเลยว่าผมสามารถถ่ายเข้าไปใกล้ได้แค่ไหนผมจากภาพที่ผม record ให้ทุกคนดูตอนถ่ายเนาะและที่สำคัญเนี่ยมันมีโหมด Pro ทั้งเรื่องของ Pro วิดีโอแล้วก็ Pro เรื่องของภาพถ่ายนะจริงๆก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้ใช้โหมด Pro นี้มากกว่านะเพราะว่าเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยมันจะได้ภาพที่ดูสวยงามมากขึ้นเราสามารถควบคุมแสงได้ควบคุมอุณหภูมิสีได้อะไรเงี้ยแล้วก็ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะสวยกว่าการใช้โหมด photo ธรรมดาด้วยนะครับและที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือวิดีโอที่ถ่ายด้วยวิดีโอ 8K จากในตัวของ Galaxy S24 Ultra นี้นะครับถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆคลิปที่ผมขึ้นให้ทุกคนอยู่เนี่ยผมมีคลิปแยกให้ทุกคนนะผมที่ผมทำเป็น camera test เลยโดยการถ่ายจาก Galaxy S24 Ultra นี้ทั้งคลิปเลยนะผมก็สามารถไปดูต่อได้หลังจากที่ดูคลิปนี้จบนะครับมาดูที่เรื่องจอกันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะเพราะว่ามันสามารถดันความสว่างถึง 2,600 nit ได้เลยเนาะแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยใช้งานได้คมชัดสว่างได้ทุกที่นะครับทำเรื่องของการ reflect หรือว่าสะท้อนต่างๆเนี่ยเวลาเล่นกลางแจ้งหรือว่ามีหลอดไฟมันก็ไม่ค่อยสะท้อนด้วยนะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้เอะใจเลยนะครับแต่พอลองมาเทียบกับแบรนด์ผลไม้ที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยก็คือเห็นเลยว่าจอที่ไม่ได้ติดเคสแบบการเป็นจอเพียวๆเลยเนี่ยการสะท้อนแสงมันต่างกันเยอะมากเลยนะครับและซัมซุงก็ทำให้ผมประทับใจนะผมสำหรับการดูคอนเทนต์ต่างๆนะเพราะว่าจอ 6.8 นิ้วก็ทำให้เราได้ดูคอนเทนต์ใหญ่ตระการตาแล้วก็ดูได้เพลิดเพลินมากๆเลยนะครับต่อมาคือเรื่องแบตเตอรี่และประสิทธิภาพนะครับตัว Snapdragon Gen 3 ตัวนี้นะผมที่สามารถใช้งานบน Samsung Galaxy S24 Ultra ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะผมในการใช้งานทั่วไปเนี่ยชิลๆเลยไม่ต้องกลัวค้างนะผมแล้วก็เรื่องเล่นเกมเนี่ยเล่นเกมได้ลื่นๆเลยนะและด้วยชิปเซ็ตตัวนี้นะผมก็สามารถทำให้ Galaxy AI บน S24 Ultra ตัวนี้เนี่ยสามารถรันได้ลื่นๆเลยนะและแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์เป็นอะไรที่ประทับจิตประทับใจผมมากเลยครับเพราะว่ามันสามารถอยู่ได้ทั้งวันจริงๆนะแบบลองใช้งานหนักๆจริงๆเนี่ยตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 3-4 ทุ่มเนี่ย ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 20-40%ประมาณนี้นะคือไม่จำเป็นต้องชาร์จบ่อยๆแล้วก็ลืมเรื่องของการพกสายชาร์จไปเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆต่อมาคือเรื่องของ S Pen นะผมปากกาที่เอาไว้แต่งรูปมากกว่าจดนะผมซึ่งเรื่องนี้ไม่เกินจริงเลยการที่เรามีปากกาอยู่บนมือถือเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าชีวิตเราต้องการปากกามากแค่ไหนนะครับส่วนมากตัวผมเองนะผมจะเอาไว้เล่นเอฟเฟกต์บน IG ทุกคนผมไม่ได้แบบว่าเอาไปเขียนอะไรจริงจังมากมายนะคือบน IG เนี่ยมันจะมี creator หลายคนที่เขาทำ add your ที่แบบว่าเราแชร์บน story เราแล้วก็ให้ติ๊กเลือกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าไปเล่นแล้วก็เวลาเราจิ้มที่มันเป็น list ที่เขาให้เราติ๊กอะเราใช้มือแล้วมันไม่ตรงเว้ยแต่ว่าเรามีปากกา S Pen อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะจิ้มเลือกให้มันตรงจุดที่เขา mark ไว้ได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเพลิดเพลินกับการใช้ S Pen ตัวนี้มากหรือจะใช้เรื่องของ Air Action นะผมที่สามารถควบคุมได้โดยที่ไม่ต้องจิ้มจออะไรเงี้ยบางทีใช้ Air Action แบบว่าสั่งการไปหน้า home ขยับนู่นขยับนี่หรือว่าเปลี่ยนเพลงเพิ่มลดเสียงอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็สามารถควบคุมได้เนาะหรือบางทีผมก็มีเรื่องการ short note หรือว่าเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมใช้บ่อยๆก็คือเรื่องของการแต่งรูปเลยครับก็ใช้ Galaxy AI ที่มันเป็นแบบ fill ต่างๆที่เป็น AI ที่เอาไว้แบบลากรูปไปมาแล้วก็ลบไอคอนรูปต่างๆแล้วก็วงคนเพื่อลบวัตถุอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ใช้ปากกา S Pen ตัวนี้เนี่ยควบคุมเยอะมากกว่าที่จะไปเขียนจดโน้ตเท่าไหร่นะอันนี้คือเป็นไลฟ์สไตล์ที่ใช้นะครับผมก็ไม่ค่อยเขียนเท่าไหร่เพราะว่าตัวหนังสือไม่สวยนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าใครไปสายเขียนนะ Samsung เขาก็มีแอปโน้ตให้เราได้ละเลงเขียนไปได้เลยนะแล้วก็ยังมี AI ที่สามารถเปลี่ยนตัวหนังสือที่เราเขียนลงไปให้มันเป็น text ขึ้นมาได้ด้วยนะครับก็สามารถไปลองเขียนกันได้นะครับสำหรับการใช้งาน S Pen นะครับต่อมาคือเรื่องของ One UI นะครับเรื่องนี้เนี่ยคือผมไม่คิดว่าผมจะเพลิดเพลินกับการใช้งาน Android 14 แล้วก็ One UI นะครับคือสำหรับผมที่ใช้ผลไม้มาตลอดผมก็รู้สึกว่าผมติด interface ของแบรนด์นั้นเนี่ยครับผมที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเทียบเท่าได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้มาลองใช้ Android จริงๆแล้วก็ One UI จริงๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายนะที่ทำให้รู้สึกว่าคุ้นชินกับมันได้ง่ายนะครับเพราะว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะว่าผมไม่เคยรู้สึกขัดใจกับตัวของ Android ตัวนี้หรือว่า interface ตัวนี้เลยบางอย่างที่ในตัวของ One UI ที่มีและทำให้ชีวิตเราดีง่ายขึ้นนะอย่างเช่นตัวของทางลัดที่เราสามารถปัดขึ้นมาได้ทุกคนเพื่อดูแอปที่เรา favorite ไว้ว่าแบบแอปไหนที่มันสามารถกดเข้าไปได้เลยหรือว่าแอปล่าสุดที่เราเปิดคือแอปอะไรอะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องสลับอะไรไปมาบ่อยๆเนาะแล้วก็มีแถบข้างๆเนี่ยให้เราสามารถที่จะเปิดดูได้ง่ายๆเลยหรือว่าตัวของ Galaxy AI เองที่เขามีอยู่บนตัวของ Samsung Galaxy S24 Ultra นี้นะผมก็ถ้าพูดถึง Galaxy AI นะผมก็อาจจะมีเรื่องน่าเสียดายนิดนึงที่เขาจะเปิดให้เราได้ใช้ฟรีถึงปี 2025 เท่านั้นแล้วก็หลังจากนั้นจะมีการเก็บค่าบริการนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับผม Galaxy AI นะก็ยังเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นจริงๆนะผมการันตีจากคนที่ใช้มาแล้วก็ชอบ Galaxy AI มากๆคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านนะผมการสรุปข้อความการสรุปประเด็นจากบทความยาวๆการเปลี่ยนเสียงเป็นข้อความและสรุปให้เราได้ด้วยการแปลภาษาแบบเรียลไทม์ที่สามารถสื่อสารไปหาได้ทุกอุปกรณ์ในตอนโทรหรือว่าตอนที่เราเจอหน้าก็สามารถใช้โหมดล่ามแปลภาษาช่วยเราได้หรือว่าเรื่องของการตกแต่งรูปภาพที่เราสามารถปรับรูปภาพถ่ายมาได้ตามใจด้วยตัวของ Generative AI เนาะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่ายังทำให้ผมประทับใจได้อยู่เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าไม่แน่ว่าถ้าเกิดการชำระเงินขึ้นมาจริงๆแล้วก็ ถึงเวลาสิ้นสุดปี 2025 จริงๆที่เขาเปิดให้เราได้ใช้งานฟรีเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีหลายคนที่ยอมจ่ายก็ได้ เพราะตอนนี้มันเพิ่งเริ่มใช้งานเนาะเราก็ยังไม่ได้เห็นภาพมันว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนหรือว่ามันยังไม่ได้มี use case เยอะขนาดนั้นที่ว่าใช้ Galaxy AI เนี่ยไปทำอะไรได้บ้างนะครับ และถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ยผู้ใช้งานแบบเราเนี่ยสามารถสร้างโอกาสจากการใช้งาน Galaxy AI นี้ได้จริงๆ ผมว่าหลายคนก็คงยอมจ่าย เพราะว่ามันก็นานพอที่ทำให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับตัวของ Galaxy AI นะก่อนที่เขาจะเริ่มเก็บเงินนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมได้ลองใช้มาแล้วก็สรุปมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ หลักๆก็จะเน้นเรื่องของการใช้งานทั่วไปกันมากกว่านะผมว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ผมก็ยังยืนยันว่าอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสมันสักครั้งนะผมอาจจะยังไม่ต้องเป็นเจ้าของก็ได้ อาจจะลองไปที่ Shop Store ต่างๆ แล้วก็ลองไปสัมผัสลองใช้งานมันก่อนเนาะ ลองใช้มาดูสักครั้งนะผมและทุกคนจะได้รู้ว่ามือถือที่มันมีประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้นะมันสนุกแค่ไหนเลยครับสำหรับใครที่คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะผมหรือว่ามีเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Galaxy S24 Ultra ตอนนี้ก็สามารถพูดคุยสอบถามกันเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือใครที่ซื้อไปแล้วใช้แล้วเป็นยังไงบ้างมีความคิดเห็นตรงกันไหมหรือว่ามีเรื่องไหนที่ประทับใจอีกบ้างสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือว่าบอกกันได้แชร์กันได้นะครับแล้วรอบหน้าเราจะมารีวิวอะไรอีกสามารถรอติดตามได้เลยนะครับและนี่คือทั้งหมดจาก DK Land ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย